อย่า หูยดูสิไฟลัดของมันยังไว เมกาไฟลัดกับเจ้ามังกรจีนโอ้ยเฮ้ยมันเอาเพชรมาให้สัตว์เลี้ยงระดับตำนานเอาล่ะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Hungry Dragon เจ้ามังกรจอมกระหายเนื้อมนุษย์กันอีกเช่นเคยนะครับผมแม่สำหรับในวันนี้นี่พี่ก็จะเสียงแปลกๆแล้วก็อาจจะพูดเบาๆไปนิดเพราะว่าตอนนี้นี่ก็เป็นโควิดอยู่นะทุกคนแต่พี่ก็อยากจะรีบมาเล่นเจ้ามังกรตัวนี้ให้ทุกคนได้เห็นเก็บเงินได้ถึงสามล้านแปดแสนกันแล้วนะยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่กันด้วยนะทุกคนสำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นมังกรที่เราจะปลดล็อกต่อจากเจ้านี่เจ้าก็อดซิลล่าอืมเจ้าตัวนี้นักปราชญ์จากแดนไกลเดินทางกลับมาช่วยเหล่าลูกศิษย์มังกรเจ้าตัวนี้ก็จะมีความรวดเร็วว่องไวมากกว่าตัวอื่นๆแม่ก็นับว่าเป็นข้อดีข้อเสียก็คือปากของมันนี่ค่อนข้างจะเล็กทำให้ระยะการกินของมันค่อนข้างจะน้อยถึงเวลาปลดล็อกเจ้ามังกรจีนตัวหยกไปเลยเพื่อนเฮ้ยตัวต่อไปนี่ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้อุ้ยน่าสนใจกันเลยทีเดียวแม่มังกรคาทูลูเทพเจ้าโบราณอะไรสักอย่างดีการพ่นไฟโอ้โห โคตรเท่ครับผมแม่เจ้ามังกรแบบนี้นี่เราก็ควรจะพ่นไฟที่แบบว่า อลังการเป็นดวงดาวแบบนี้เลยนะเดี๋ยวจะพาเจ้าตัวนี้ไปเจอกับเจ้าบอสปลาหมึกคราวนี้นี่ของรางวัลก็จะเป็นไข่ระดับ epic แล้วก็ skin ระดับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล แปดพัน นะผมจัดไปเลยเพื่อนเปิดประตูวาร์ปมังกรจีนตัวยาวมาเลยจ้า แม่มังกรจีนนี่ลักษณะเป็นแบบนี้ทุกตัวเลยล่ะเฮ้ยจุ๊บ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 กินกิน โอ้โห speed นี่ช่วยเราแบบว่า เฮ้ยกินได้ยอดเยี่ยม อุ้ยปากเล็กจริงด้วย อืมเขมือบยากนิดหนึ่งงับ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 เอ้ยแต่ว่าความไวของมันนี่ทำให้เราแบบว่าเข้าถึงเหยื่อได้อย่างว่องไว เอาละเพื่อนอุ้ยน่าเสียดายพลังบูทน่าจะเยอะกว่านี้เฮ้ยชึบปึ๊บปึ๊บเออความไวแบบนี้ไม่หลุดคอมโบอย่า พ่นไฟใส่หนวด เฮ้ยตายซะปรืดโอ้โหไฟลัดโดนหวดไฟลัดไฟลัด อย่า พ่นไปก่อนเพื่อน เอ้ยเอาโหรู้สึกตอนนี้นี่เอ้าทำไมทำหน้าแบบนั้นเอาละพ่น อย่าเรียบร้อย เจ้าปลาหมึกถึงกับเหวอ ดีรูปร่างอุ้ยของมันนี่โคตรสุดยอดจริงๆแม่อย่างเท่ครับผมนักปราชญ์โบราณพอผ่านเวลาไปนานนี่รู้สึกว่าเลือดของเราก็ค่อนข้างจะลด แบบว่ารวดเร็วโอ้ยโดนหัวจะตาย ใจเย็นเพื่อน อย่างน้อยต้องได้พ่นอีกทีหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เออกินให้หมดกินให้หมดอย่าพ่นทั้งสองหนวดไปเลยเพื่อน โอ้โหโอ้โหหนวดนี้ก็โดน เรียบร้อยหายไปสองหนวดอุ้ย เฮ้ยมีช่วงเวลาไฟลัด มันเริ่มโกรธแล้วเพื่อน โอ้โหแล้วไฟลัดของเรานี่ไฟพิเศษ อือหือเมกาไฟลัดอุ้ยตอนนี้โอ้โหโดน ใจเย็นเพื่อนขึ้นหนีก่อนโอ้ย ได้มาประมาณครึ่งหลอด <laughs> นี่ต้องใช้เจ้านี่รับรองว่าโหดอย่า พ่นไฟอย่างโหดปรืดปรืด ไม่เกรียมไปซะ เฮ้ยพ่นนานด้วยเพื่อน อุ้ยเกือบจะหมดเกตนะผมเอาละกระแทกหินระเบิดใส่เจ้าปลาหมึก เอาแล้วก็ ตายซะเฮ้ยเจ้าโบร เจ้าปลาหมึกไม่รอดจบลงด้วยเจ้าตัวนี้อุ้ยได้ของดีมาดูของรางวัลกันหน่อยสิเฮ้ยนี่มัน baby เพชร baby อัมบราสร้างหลุมดำดึงดูดอุ้ยอันนี้ดีมีโอกาส เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะได้รับอัญมณีเพิ่มเติมจากหมูบินอุ้ยแล้วก็เก็บพวก baby เพิ่มโอกาสอีก สองเปอร์เซ็นต์ แม่ baby dragon แล้วก็การกินมังกรจะฟื้นฟูค่าสุขภาพเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อุ้ย ได้เป็น skin ของเจ้าตัวนี้อย่างนั้นเหรอก็น่าจะดีอยู่เปิดไข่อุ้ยระดับโคตรตำนานนะผมว้าวเอเลี่ยนหากสัตว์เลี้ยงสัมผัสกับศัตรูจะทำให้ศัตรู stun และทำให้ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เป็นเวลา สองถึงสาม วินาทีต่อไปชรึบ ตัวอะไรเอ่ยฟริง เจ้าไก่ อุ้ยกลายเป็นสิบ gem สิบ gem อีกบางครั้งเปลี่ยนศัตรูบนหน้าจอให้กลายเป็นทองแถบ boost เพิ่มขึ้นระยะของไฟลัดเพิ่มขึ้นตั้ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวไว้ค่อยลองมาใช้กันนะมาเดี๋ยวเรามาลองเล่นเจ้าแม่เจดกันเลยดีกว่ามาแล้วจ้าหูยเจ้านี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย แม่ในด่านเมื่อกี้อาจจะดูเล็ก แต่เจ้านี่ใหญ่กว่าที่คิด โอ้แล้วก็ speed ของมันอุ้ยโคตรพริ้ว มังกรจีนสุดพริ้วน่ากลัวสุดๆเฮ้ยเขี้ยวของมันโคตรแหลม มามาดูการไฟลัดกันเถอะอุ้ยเจ้านี่ก็ไฟลัดเหมือนจะไวอยู่นะอู้ เฮ้ยเจ้านี่สร้างหลุมดำสุดยอดนะผมกับกับกับแทบจะมองไม่เห็นศัตรูกันเลยทีเดียวยิ่งเวลาพ่นไฟนี่สุดยอดแน่นอน อย่า หูยดูสิ ไฟลัดของมันยังไว เอ้ยโคตรโหด อื ไฟลัดอาจจะสั้นไปนิด แต่ไม่เป็นไรนะเพื่อน เจ้านี่เน้น combo อ่า combo แบบว่าเร็วสูง ทำให้เราไม่ขาดตอน เราก็น่าจะสามารถใช้ไฟลัดได้อย่างว่องไวมากขึ้น ถ้าอยากจะเก็บเงินเราก็ต้องไปที่แถบด้านซ้าย อ่า เดี๋ยวเราจะเพิ่มเกรดเอาไว้ก่อน ดี level up อีกแล้ว ข้ามมาอีกฝั่งแล้วจ้า โอ้ ตอนนี้ เจ้าพวกนี้ให้เงินเยอะ ปึ๊บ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 แล้วก็รีบ combo ดี กินทุกสิ่งทุกอย่างเยอะๆ อืม เอาละเอาละงับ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 แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไฟลัด ดูนะ อืม รู้สึกว่าจะมี skin อันนึงของเจ้าตัวนี้ที่ค่อนข้างมีประโยชน์ แม่เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอย่า อุ้ยอุ้ย เฮ้ยพ่นอย่างโหดเลยเพื่อน speed ของมันสุดยอด อุ้ยเร็วไปไหน เจ้ามังกรตัวพริ้ว เฮ้ยตอนนี้งับงับอืมอืมอืม level up เฮ้ยยิ่ง level up ยิ่งเก่ง โอเค วิกินได้เพชรสุดยอด เอาละพ่นไฟอย่า โอ้ย เฮ้ยพอมันพริ้วแบบนี้นี่ มันก็เลยเข้าไปพ่นได้แบบว่าโคตรเยอะ ปึ๊บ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 เฮ้ยเจ้าตัวนี้ โอ้โหโอ้โหว่ายน้ำดีไม่เอ่ยรูปทรงเหมือนจะว่ายได้ดีแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่เขมือบเขมือบ เกรดไฟลัดเจ้านี่เพิ่มได้อย่างไวจริงๆไม่อยากจะคิดเลยนะถ้าใส่ skin แม่จะโหดขนาดไหน อุ้ยเรียกได้ว่าจำเป็นต้องมี skin เลยเจ้าตัวนี้โอ้ ว้า พ่นเข้าไปเพื่อน เอ้ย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 ต้องรีบเก็บเงินเพราะคราวนี้เราจะต้องเก็บเงินซื้อตัวใหม่ อย่าเมกาไฟลัดกับเจ้ามังกรจีนโอ้ย เฮ้ยมันเอาเพชรมาให้สัตว์เลี้ยงระดับตำนาน โอ้ย ตอนดีๆสุดยอด ปึ๊บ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นไง แม่โหดจริงๆมาที่หมู่บ้านของเหล่ามนุษย์ โอ้เจ้าโทรโอ้ย ขี้เกียจยุ่ง กินเจ้านกเจ้ามังกรพวกนี้ดีกว่า เฮ้ยเอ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 ้ยนี่เขมือบเจ้ามังกรนี่ได้เลือดเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมอุ้ยสุดยอด ดีตอนนี้สุดยอดไปเลยเพื่อนไป ข้ามมาแล้วจ้า สู่อาณาจักรของเหล่ามนุษย์ level up กันอีกครั้งหนึ่ง ปึ๊บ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 กินแบบว่ารวดเร็วขนาดที่เฮ้ยมนุษย์ยังไม่ทันจะถือโล่ขึ้นมาป้องกัน โอ้โห แป๊บเดียวจับมังกรตัวอื่นยัดเข้าปากอยากจะได้ตัวที่ว่ายน้ำเก่งๆเหมือนกันโอ้ยระเบิด หลบยากหลบยาก อืมตอนนี้อย่า พ่นไฟ อุ้ยสุดยอด อืม เดี๋ยวเราลงไปที่รังของพวกกอบลิน โอเค ต้องผ่านทางนี้ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของพวกตัวยาวๆก็คือ ตัวของเรานั้นจะโดนกัดง่ายครับผม ไม่ไม่ว่าจากตัวไหน ความสามารถเก่งๆที่แท้จริง ต้องขึ้นอยู่กับ skin แน่เลยนะ เออเพราะฉะนั้นก็ต้อง level up เยอะๆ กล่องสมบัติ เอ้ย โอ้โห โดน <laughs> กำปั้นเบียดให้ตายเถอะ แม่จะบอกว่าใครที่เคยเล่นพวกมังกรที่รวดเร็วพลิ้วๆ พอกลับไปเล่นตัวอื่นๆบินช้าๆนี่ก็อาจจะรู้สึกขัดใจสักนิดหนึ่ง เออ ประมาณนั้นเลยนะทุกคน มังกรผิวๆ เหมาะกับสถานที่ที่แบบว่ารูเล็กๆอะไรแบบนี้นี่แหละ อุ้ยคล่องตัวสุดๆเพื่อน ปืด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  แม่ถ้าพ่นไฟได้ยาวกว่านี้นี่น่าจะดี เดี๋ยวเราจะมาปลดล็อก skin ให้ได้เห็น แม่จะมีตัวเทพแบบไหน รอเราอยู่กันบ้าง เอาละขยี้เจ้ามังกร ว้าว พลิ้วไปเลยเพื่อน ปึ๊บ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 แต้มเยอะแต้มเยอะ อุ้ยอุ้ย เจ้าพวกนี้อย่า โคตรเมกาไฟลัด เฮ้ยทำลายหมู่บ้านก๊อบลิน สุดยอดไปเลย โอ้โหโอ้โหเกลี้ยง บอกเลยไม่มีเหลือโอ้ยกินขยะไม่เป็นผล เราก็ยังไฟลัดได้อยู่ เออ <laughs> ตายหมดเจ้าพวกเห็ดเป็นอีกหนึ่งตัวที่คนที่ชอบมังกรที่รวดเร็วนี่น่าจะชอบ แม่ปึ๊บปรึบ ลงไปเพื่อนเผามันให้หมดเอ้ยอุ้ย คอมโบเต็มเปี่ยม งับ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 ลงน้ำดูสิ อุ้ยดังเกิลออตเตียส แต่เจ้าตัวนี้นี่ หือก็ไม่ได้เหมาะกับการว่ายน้ำขนาดนั้นใช่ไหม ไม่ใช่มังกรน้ำอุ้ยจะตายแล้วเพื่อน เอื้อ เอช พี หมดอุ้ยรอดมาได้สิบเอ็ดนาทีดี อุ้ยอย่างกับคุณปู่เฝ้าสมบัติก็ได้เงินมาพอสมควรแม่ skin เจ้านี่จะเท่ขนาดไหนอุ้ยปลดล็อกปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อุ้ยขาด skin หนึ่งอืม Sky Spirit อุ้ยนี่มันแบบว่า ตัวอะไรวะเนี่ยแถบ boost เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แถบ boost รีเร็วขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ Flame Dancer เห็นบอกว่าเป็นอีก skin หนึ่งที่ค่อนข้างจะดีสำหรับเจ้าตัวนี้อุ้ย speed เพิ่มขึ้นตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไฟลัดทนขึ้นตั้ง เจ็ดสิบห้า ทั้งเร็วแล้วก็พ่นได้อึดเอ้ยอันนี้น่าสนส่วน skin สุดท้ายโอ้โหนี่มันนักรบจีนโบราณ speed บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แถบ boost จะเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชุบชีวิตมังกรที่กำลังจะตายทันทีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายหนึ่งครั้ง เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเจ้ามังกรจีนโบราณตัวนี้ ก็เรียกได้ว่าอุ้ยความพลิ้วของมันนี่ทำให้เราเล่นได้อย่างสนุกสนานตื่นเต้นหุ้ยหลบระเบิดแทบไม่ทันกันเลยทีเดียว ในคราวหน้าเราก็จะได้เล่นเป็นเจ้าตัวนี้กันนะท่าทางจะเป็นตัวที่อุ้ยเท่แบบแปลกๆลึกลับน่ากลัว ใครที่อยากจะเห็นเจ้ามังกรตัวใหม่ แม่ตัวนี้กันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วย แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม คนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบมาต่อตอนหน้ากันอีกนะ แม่เดี๋ยวต้องไปเก็บตังค์เก็บเลเวลปลดล็อกเจ้าตัวนี้ก่อนสำหรับในตอนนี้ พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ